เออ
อืม ปับเลย หันมาหมุนมา อันนี้เสียงเข้าป่ะ
ข้าว
อ่า
เป็นวิดีโอ
เอาใหม่ไหม
ทำไมอ่ะ
เสียงเข้าอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรนี่คุยกันเอามาเลยลูกมา
หมุนมาแล้วหมุน
ปู่อยู่นี้ลูกมา เอามาปู่อยู่นี้ มานี้ลูกว่ายน้ำใหญ่ไหม
มาพี่นั่นมาลูก พี่นั่นพี่นั่นครับ พี่นั่นครับ พี่นั่นครับ
Action อยู่
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะเร็ว
ถ่ายคลิปอยู่ลูก
อ่า อืมพี่นั่นครับ เอ๊ะ เอ๊ะ พี่นั่นครับโอ้โหน้ำลาย
น้ำลายยืดเลย
เออ เอออ่ะเร็วเร็วว่ายน้ำมาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว สงสัยจะชักจะชอบอย่างนี้ละ นั่งอย่างนี้
ไม่ใช่ ไม่เห็นว่ายน้ำ
เออ ดูน้ำลายโอ้โห